มาแล้วครับผลการจับสลากประกบคู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นะครับทุกคู่เป็นบิ๊กแมตช์หมดเลยครับน่าดูทุกคู่นะครับเริ่มที่คู่แรกครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะเจอทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็ผู้ชนะของคู่นี้นะครับก็จะไปรอพบผู้ชนะระหว่างเรอัลมาดริดกับทางทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ก้อนนี้ถือว่าหนักเลยนะครับก้อนทางซ้ายมือครับส่วนก้อนด้านขวามือนะครับก็จะมีแอตเลติโกมาดริดนะครับเจอกับทีมอย่างเสือเหลืองดอร์ทมุนด์และเปแอสเชครับจะเจอทางบาร์เซโลนาครับนี่คือก้อนทางขวามือนะครับ โดยรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นะครับก็จะเล่นกันในวันที่ 9 ถึง 10 เมษายนในเกมเลกแรกครับส่วนเลกที่ 2 ครับจะเล่นกันในสัปดาห์ต่อมาเลยครับวันที่ 16 แล้วก็วันที่ 17 เมษายนนะครับเป็น 2 เลกที่จะเตะกันในช่วงเดือนเมษายนครับ มาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับแต่ละคู่แต่ละคู่ครับโอ้โหคู่นี้ครับน่าดูโคตรๆเลยครับตามสถิติ Head to Head ที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลครับถือว่าเจองานยากเสมอครับในการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในปีนี้กลายเป็นอาร์เซนอลครับที่ผลงานดีกว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับดีไม่ดีนะครับอาร์เซนอลในปีนี้อาจจะสามารถโค่นบาเยิร์นได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดถามดูจากฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้นะครับอาร์เซนอลไล่มาตั้งแต่ผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางยันกองหน้าครับผมว่าดูมีสมดุลที่ดีกว่าบาเยิร์นชุดนี้นะครับดังนั้นปีนี้ผมเชียร์ให้อาร์เซนอลนะครับผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายครับ ต่อมานะครับคู่นี้นะครับเป็นคู่เอกประจำรอบนี้เลยครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับทีมแชมป์รายการนี้มากที่สุด 14 สมัยนะครับเจอกับทีมแชมป์เก่าอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ที่ว่ากันว่านาทีนี้นะครับพวกเขาคือทีมหมายเลขหนึ่งของโลกครับคู่นี้นะครับโยนหัวก้อยได้เลยนะครับถือว่าเป็นทีมไหนผ่านเข้าสู่รอบต่อไปก็ได้นะครับสำหรับผมนี่โอ้โหถือว่าเลือกเชียร์ยากจริงครับมาดริดก็เป็นทีมเชียร์ส่วนแมนซิตี้ก็เป็นทีมที่ respect นะครับคู่นี้คือบอกเลยว่า ถ้าใครชนะนะครับผมก็มองว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะก้าวไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ครับ ส่วนคู่ที่ 3 ครับตราหมีแอตเลติโกมาดริดเจอดอร์ทมุนด์นะครับก็ถือว่าคู่นี้ถ้าในบรรดา 4 คู่อาจจะเป็นคู่ที่มีคนสนใจน้อยมากที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ถือเป็นเกมที่น่าดูนะครับก็เป็นทีมใหญ่ 2 ทีมมาเจอกันเป็น 2 ทีมที่มีผลงานที่ดีมากๆในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็ถือเป็น 2 ทีมที่สูสีเป็นอย่างมากครับแต่อย่างไรก็ตามครับทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดครับในรอบที่แล้วนะครับก็แสดงให้เห็นนะครับว่าพวกเขาตายยากขนาดไหนนะครับในการเจออินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็ผลงานนะครับในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆช่วงหลังนะครับเดียโก้ซิเมโอเน่ทำผลงานได้ดีมากๆครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่นี้วัดกันปอนด์ต่อปอนด์ผมว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นแอตเลติโกมาดริดที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายครับ มาถึงคู่สุดท้ายในรอบนี้นะครับทีมอย่างเปแอสเชนะครับที่นำทัพโดยเอ็มบัปเป้จะเจอกับบาร์เซโลนานะครับคู่นี้ครับถามว่าวัดฟอร์มตอนนี้นะครับก็ถือว่าทีมอย่างเปแอสเชครับก็ทำผลงานได้ดีเลยครับช่วงหลังนะครับไม่แพ้ใครมา 20 กว่าเกมติดต่อกันแล้วนะครับส่วนบาร์ซ่าเองก็ผลงานก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมายแต่ช่วงหลังฟอร์มการเล่นก็เริ่มจะกระเตื้องขึ้นมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมหนึ่งที่สูสีมากๆครับใครก็ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้นะครับผมขอเชียร์ทางฝั่งของหลุยส์เอนริเก้แล้วกันนะครับกุนซือเก่าของบาร์ซ่านะครับตอนนี้คุมเปแอสเชอยู่อยากให้หลุยส์เอนริเก้นะครับพาทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้นะครับเนื่องจากเห็นสเปนเข้ารอบแล้วนะครับคือผมมองว่าตราหมีน่าจะเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายก็อยากจะให้มีทางฝรั่งเศสครับเข้าไปบ้างนะครับก็คิดว่ารอบเซมิไฟแนลนะครับจะเป็นทางเปแอสเชจะไปเจอกับแอตเลติโกมาดริดแหละครับ นี่แหละครับมาวิเคราะห์กันสนุกๆกันนะครับ8ทีมสุดท้ายนะครับคู่แรกครับผมจะมองว่าอาร์เซนอลนะครับจะผ่านทีมอย่างบาเยิร์นได้แล้วก็ คู่ที่มองไม่ออกจริงๆครับนั่นก็คือทางมาดริดกับ แมนซิตี้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับผมเชื่อว่าณชั่วโมงนี้ครับทีมอย่างแมนซิตี้มันก็เหนือกว่ามาดริดนิดๆนะครับอ่ะเอาเป็นว่าในรอบเซมิไฟแนลคู่แรกครับผมให้อาร์เซนอลจะไปเจอกับแมนซิตี้แล้วกันนะครับส่วน อีกฝั่งหนึ่งนะครับให้เป็นทางแอตเลติโกมาดริดนะครับจะไปเจอทีมอย่างเปแอสเชนะครับอันนี้ฟันธงกันสนุกๆแล้วกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างในฤดูกาลนี้อยากเห็นทีมไหนผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับลองวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับว่าทั้ง4คู่นี้ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ